ส่วนประเด็นในโลกออนไลน์วันนี้ที่มีการพูดถึงกันมากก็คือพูดถึงกรณีของแลมโบ้อีสาน
อืม
ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำงานเป็นองครักษ์พลเอกประยุทธ์นะและตอบโต้รวมถึงประสานต่างๆแทนมากมายนะแลมโบ้อีสานเนี่ยคือประกาศตัดขาดกับทักษิณชินวัตรจนถูกทักษิณโจมตีแล้วบริวารทักษิณลิ้วล้อเนี่ยลุมถล่ม
หนึ่งชีวิตของคนคนหนึ่ง
นะ แล้วก็ในช่วงที่พลเอกประยุทธ์ถูกลุมโจมตีเนี่ย
นี้มุ่งมั่นทำมา
แลมโบ้อีสานก็ไม่เคยไปไหน
หนึ่ง
ค่ะ
นะ
ชีวิตและศรัทธา
ก็ถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
มอบให้
แล้วแลมโบ้อีสานล่ะจะมีอนาคตทางการเมืองยังไงนี่คือเพลงที่แลมโบ้อีสานเนี่ยแต่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
หนึ่งคนดีที่เป็นดวงใจ
อืม
หนึ่งเดียวตลอดไปในชีวิตที่หนึ่งในใจนี้เพื่อชาติจะปรีไป ที่หนึ่งในความรักจะมอบไว้ให้เธอคนเดียวไม่เคยจะหวั่นไหว ไม่เคยจะย่อท้อ เหนื่อยมาสักแค่ไหนแค่ฉันรู้ว่ามีเธอรอก็อุ่นใจ หนึ่งชีวิตของคนคนหนึ่ง หนึ่งใจนี้มุ่งมั่นทำมา หนึ่งชีวิตและศรัทธามอบให้ชาติไว้ หนึ่งความรักมีเธอคนเดียวหนึ่งคนดีที่เป็นดวงใจ หนึ่งเดียวตลอดไปในชีวิตที่หนึ่งในใจนี้
นี่คือเพลงที่แลมโบ้อีสานเนี่ยขับร้องด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็งานมวลชนเวลาพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่นะรวมถึงการประสานสื่อการตอบโต้นะ
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยแลมโบ้อีสาน กลับมาอยู่ ข้างหลังพลเอกประยุทธ์ตอนลงพื้นที่ แต่ยังไม่มีตำแหน่งแห่งหนในการทำงานนะคนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ย โอ้แลมโบ้จะน้อยใจหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ธนกรได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว
ค่ะ
นะแลมโบ้ ตอนนี้ยังว่างอยู่เลย
อา
แต่ยังทำงานอยู่ยังเชียร์ลุงตู่อยู่
ค่ะ
ไปเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคเทิดไทย
เทิดไทย อา
แล้วบทบาทพรรคนี้จะเป็นยังไงทีนี้
วันก่อนไปเชียงรายด้วยนี่
ไปด้วย
ไปด้วย
ไปตั้งแต่เพชรบูรณ์แล้ว
ค่ะ
นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปมการเมืองส่วนนายกวันนี้ฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ถูกนักข่าวตามถามอนาคตการเมืองจะชัดเจนเมื่อไหร่นะสสรอฟังสัญญาณอยู่ เนี่ยเดี๋ยวลองไปฟังว่านายกตอบยังไงนะฮะ
ท่านนายกคะศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยความชัดเจนในการ สั่งไว้ท่านนายกอนาคตทางการเมืองท่านนายกเรื่องความชัดเจน
เพราะว่าสสเองเขาเตรียมรอสัญญาณจากท่านนายกอยู่อะค่ะ เพื่อที่จะไปร่วมทางการเมืองท่านนายกค่ะท่านนายกรอปัจจัยอะไรคะในการที่จะเดินต่อไปได้ในตอนนี้อะค่ะ ใช้เวลาพิจารณาอีกนานไหมคะท่านนายก
ภายในเดือนนี้จะชัดเจนไหมคะท่านนายกก่อนปีใหม่อะค่ะ
รีบค่ะประชาชนรออยู่
จะชัดเจนก่อนปีใหม่หรือไม่นายกบอกว่าจะรีบไปไหนเล่า
ใจเย็นๆ
นะก็เขาจะรีบย้ายพรรคกัน <laughs> เขาจะรีบย้ายพรรคกัน
นายกบอกกำลังพิจารณาอยู่
คือถ้าเกิดยุบสภาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าสังกัดพรรคใหม่แค่30
ใช่
วัน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่ยุบเนี่ยก็จะต้องรีบยกขโยงกันตั้งแต่ช่วงต้
90 วัน
นมกรานะดูท่าทาง นะท่านนายกบอกจะรีบไปไหนเล่า
<laughs>
ซอยเท้าก่อนตอนนี้
แต่มกราก็ยังไม่ปีใหม่เอ้ยเลยปีใหม่ไปแล้ว
วันนี้นายกท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปเปิดงานอุตสาหกรรมแฟร์ด้วยนะแล้วในงานนี้ ก็แน่นอนกระทรวงอุตสาหกรรมนะก็เป็นคุณ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสามมิตรนะ
ค่ะ ใช่ใช่
แซวคุณสุริยะด้วย
เหรอ
นะ ที่ได้กล่าวรายงานว่าผมเพิ่งได้ยินรัฐมนตรีพูดเยอะที่สุด
<laughs>
ท่านมัวแต่ทำพูดน้อย
อ่า
ส่วนรัฐมนตรีคนอื่นผมติดตามการทำงานอยู่ทุกคน
นะเมื่อกี้ผมก็
นี่แซวคุณสุริยะนะ
ยตีพูดเยอะที่สุด
ค่ะ
ดีไม่ถามว่าสามมิตรไปไหม
เมื่อกี้ ท่านมัวแต่ทำท่านก็รู้นะวันนี้
<laughs>
นี่นายก
ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังว่าท่านนายกวันนี้
นั่นแหละ
พูดถึงการทำงานในขณะนี้ว่า
ที่ กระทรวงว่าได้นำนโยบายของรัฐบาล
ต้องการตั้งใจทำงานยังไงบ้างฮะ
มากน้อยเพียงใดวันนี้เราเริ่มต้นก้าวแรกๆมาได้ดีแล้วคือก้าวต่อจากที่เราก้าวไว้เดิมแล้วเราหยุดอยู่วันนี้เรากำลังก้าวต่อไปข้างหน้า นะครับเพราะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นั้นไม่ได้มากมายนักนะครับในการที่จะ เร่งพัฒนาให้ทันต่อการเติบโตของลูกหลานของท่านนะคนในอนาคตของท่านวันนี้เราทำเพื่ออนาคตคนวันข้างหน้าทำเพื่อปัจจุบันแล้วก็วางแผนไปสู่อนาคตนะมันก็ต้องถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นพ่อสู่นะสิ่งเหล่านี้คือสังคมไทยวัฒนธรรมไทย การเคารพซึ่งกันและกันผู้อาวุโส หรือว่าอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะยิ่งหลักแกนนำของประเทศไทยคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราต้องรักกัน ถ้าเราไม่รักใครจะรักถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์แล้วเราจะรักประเทศไทยได้อย่างไรว่าท่านเป็นใครมาจากไหน นี่คือสิ่งที่ผมได้รับการสั่งสอนมาโดยตลอดต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรียนรู้อย่างมีสติ เพราะประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามีทั้งดีและไม่ดี ดีทำต่อรักษาไว้เชิดชูไม่ดีอย่าทำนั่นคือประวัติศาสตร์วันนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อจะสร้างประวัติศาสตร์ในวันข้างหน้าให้เขาเห็นว่าสิ่งที่ทำวันนี้มันดีกับเขาวันข้างหน้า ผมคิดอย่างนี้นะสุดแล้วก็แล้วแต่ท่านนะครับผมคิดว่าผมคิดคงไม่ผิดนะ
คือนายกนี่ฉายภาพด้วยว่ากำลังเดินหน้าประเทศไทยด้วยนโยบายไทยแลนด์ 4.0 เรื่องอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลเรื่องทันสมัย ควบคู่กันไปเรื่องการท่องเที่ยวตอนนี้เรากำลังฟื้นและนักท่องเที่ยวจะเข้ามาไม่ต่ำกว่า10 ล้านแน่ตอนนี้ อยู่ในระดับที่ดีกว่าหลายประเทศทั่วโลกนะฮะแล้วตอนท้ายเมื่อสักครู่นี่บอกด้วยว่า ไม่ว่ารัฐบาลนี้หรือรัฐบาลหน้าดีแน่นอนนะเดินหน้าทำงาน
ค่ะ
แล้วก็เดินชมบูธเนี่ยทีนี้ฮะแล้วก็ที่มาออกบูธเนี่ยก็มีทั้ง ผู้ประกอบการมีทั้งชาวบ้านมาขอลายเซ็นนะ นายกนี่เซ็นอวยพร ขอให้สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็เซ็นลายเซ็นไว้ด้วย ไปที่กลุ่มแม่บ้านที่กำลังตำน้ำพริกไข่เค็ม นะเป็นการเพิ่มมูลค่าไข่เค็มทำเป็นน้ำพริก จากเดิม6 บาทเป็น11 บาท เนี่ยก็ไปทักทายฮะ
อือฮึ
ป้าอ้วนมาเอง อันนี้ป้าอ้วนมาเองท่านนายกอ้วนมาเอง
บ้านเราทานอยู่แล้ว
อันนี้ป้าอ้วนมอบให้ท่านนายกหน่อย
ที่เห็นอยู่เนี่ยคือเชฟชุมพลและป้าอ้วน นะ ป้าอ้วน ปลากุเลาตากใบ
อ๋อ
เนี่ยฮะ
ป้าอ้วนบอกท่านนายกตั้งแต่มีเรื่องเนี่ยตั้งแต่มีข่าวป้าอ้วนขายได้ดีไหมครับ
โอ้ขายดีไหม ใส่ครบยังไง ไม่ถ่ายรูปอะไรถ้าจะไปทำที่บ้าน
เดี๋ยวผมส่งวิดีโอให้
เนี่ย
ผมส่งวิดีโอให้ครับ
อะไรก็เนี่ยสีน้ำปลามะนาว
ครับ
ใส่อะไรเข้าไปเนี่ยกระเทียมด้วยนะ
มีกระเทียมแล้วมีพริกขี้หนูท่านครับ
เฮ้ยแล้วทำข้าวผัดใช่ไหมหรือเปล่า
ข้าวผัดปลาเค็ม ข้าวผัดปลาเค็ม
ไม่ได้เลยหมดเสีย ผัดเนี่ย แค่นี้นะ
นี่ครับ
มันไม่เค็มเกินไปไง
ไม่
กลิ่นหอมหวน
มะนาวมันหลัง
มะนาว
หลังใช่ไหม ข้างนอกใช่ไหมไม่ต้องใส่ในนี้
นี่เลยทานได้เลยครับ
มากเลย ไหลไหล
นี่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือเชฟชุมพลนะฮะแล้วก็ป้าอ้วนปลากุเลาตากใบนายกได้ถามป้าอ้วนด้วย ขายดีไหมนะเพราะว่าเอเปกเนี่ยดังมากนะ
ค่ะ
ที่มีโทรทัศน์ช่องหนึ่งไปด้อยค่าด้วยเนี่ยนะ ถามป้าอ้วนว่าขายปลากุเลาตากใบเป็นไงบ้างป้าอ้วนบอกขายดีนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผัดข้าวผัดนะ นายกก็ชิมข้าวผัดฝีมือของตัวเอง
นี่ๆๆ
นี่
อืม เป็นไงคะ ใช้ได้ไหมคะ
ยอดไป ขอบคุณทุกวัน ขายดีนะคุณป้าแต่ขายดี
นี่ฮะ
<chuckles>
ขายดีนะตักชิมแล้วก็บอกว่าสุดยอดนะ
ชมตัวเองนะ <chuckles>
ชมฝ่ายการผัดด้วย <laughs> แต่แค่ผัดไงคนปรุงเครื่องปรุงเนี่ยคือเชฟเห็นไหม
อ๋อ นายกคน
นายกเนี่ยแค่คน
<chuckles>
ผมก็ทำอร่อยได้อย่างนี้แค่คนไง
ดิฉันก็ทำอร่อย อา
เห็นไหม ถ้าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะถามนายก อร่อยเท่าที่ลุงป้อมเคยทำให้ทานหรือเปล่า
อ๋อ
ลุงป้อมเองก็ชอบทำกับข้าว
ใช่ ๆ ๆ ๆ
ท่านนายกก็ชอบกินใช่ไหม
อา
ก็คงมีเวลาได้กินด้วยกันแหละเพราะเห็นว่าไม่ได้แตกกันนี่
ใช่ค่ะ
พักพี่พักน้องนี่
ยังรักกันด
ดูดกันีไปดูดกันมา
<chuckles> พรรคเดียวกันไม่ต้องดูด
ลุงป้อมพูด ลุงป้อมบอกนะแล้วหลังจากนั้นนายกก็ให้สัมภาษณ์นะนี่นักข่าวเนี่ยถามนะเรื่องการเมืองอาจจะเล่นงานจะเล่นการเมืองต่อไปถึงเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวไปดูคำตอบนายกนะฮะ
ไม่ต้องถามหรอกจ้ะถึงเวลาก็มาเองเนาะ
ค่ะ
วันนี้ใช้เวลาที่มีอยู่ที่เราอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ทำงานให้ดีสานต่อสิ่งต่างเหล่านี้แล้วก็พร้อมจะส่งต่อใครก็ได้ที่เข้ามาทางการเมืองนะจ๊ะ ให้ใช้คำว่าทำการเมืองไม่ใช่เล่นการเมืองการเมืองไม่ใช่ของเล่นนะเราคุยกับท่านรัฐมนตรีหมดแล้วล่ะ
ท่านนายกจะทำการเมืองต่อใช่ไหมคะ
ก็อยู่ในขั้นการตัดสินใจอยู่พิจารณาอยู่นะจ๊ะอย่ากังวลนะ
ต้องรออีกนานไหมคะ ตัดสินใจเนี้ย
เหรอ
ตัดสินใจต้องรออีกนานไหมคะท่านนายก
ก็อะไรที่เราพูดก็ต้องรอหน่อย
ค่ะ
นะใจเย็นนะใจเย็นนะ
ค่ะ
นี่นายกนี่บอกเลยนะฮะว่าคือจะไปบอกว่าเล่นการเมืองเนี่ยไม่ได้ นะเป็นการทำงานการเมือง
อืม
แล้วที่ทำวันนี้ ทำเพื่อลูกหลานในวันข้างหน้า แล้วก็ตอนนี้การเงินการคลังมีเสถียรภาพเพราะไปอีกงานยังไง
ค่ะ
การเงินการคลังมีเสถียรภาพเพราะทำการเมืองไม่ใช่ทำเพื่อการเมือง ทำเพื่อประเทศโครงการต่างๆโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนานาเนี่ย ดูแลจัดการไม่ให้มันมีปัญหาหมักหมมต่อไปในอนาคต อย่าลืมเรื่องสายสีเขียวท่านนายก หมักมานานแล้วนะฮะ
<chuckles> ใช
สายสีเขียวเนี่ยนะฮะส่วนนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นี่อดีตรัฐมนตรีนะที่ออกมาแล้วก็โอ้โหโจมตีไปที่รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยอยู่ตลอดเวลาขึ้นเวทีพูด
่ ค่ะ
พรรคของคุณอุตตมะสาวนายนนะลงไปที่ภาคใต้วันนี้สร้างอนาคตชายแดนใต้สร้างอนาคตไทย นี่คุณสมคิดเนี่ยไปประกาศนโยบายนะมีการกล่าวปาฐกถาพูดนะหลายประเด็นเป็นประเด็นการเมืองนะ แล้วก็มีการเปิดตัว ว่าที่ผู้สมัครสสนราธิวาสนะพรรคสร้างอนาคตไทยนะนี่ไปที่นราธิวาสนะ จะเห็นได้ว่าการแข่งขันการเมืองเนี่ยเข้มข้นมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะภาคใต้ ภาคใต้หนึ่งประชาธิปัตย์
ค่ะ
จะต้องทวงพื้นที่กลับคืนมา
อืม
สองสร้างอนาคตไทยพรรคใหม่
ค่ะ
ยังไม่นับพลังประชารัฐ
อา
ยังไม่นับรวมไทยสร้างชาติ
ยังไม่นับภูมิใจไทยอีกอะ
และยังไม่นับภูมิใจไทยอีก
ค่ะ
ประชาธิปัตย์วันนี้ที่เซ็นทรัลโคราชนะ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ถึงบอกเลยว่า ประชาธิปัตย์คาดหวังว่าจะได้สสเท่าไหร่ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันว่าเคยตอบไปแล้วตามนั้นเลยคือมั่นใจว่าได้มากกว่าเดิม คราวที่แล้ว เราได้52เที่ยวหน้าน่าจะได้มากกว่าเดิม แล้วไปเปิดตัวผู้สมัครไปแล้ว8คนที่โคราชยังมีอีกจำนวนหนึ่งจะทยอยเปิดตัว ประชาธิปัตย์ส่งครบทุกเขต แล้วมั่นใจว่าเที่ยวนี้ประชาธิปัตย์ปักธงที่โคราชได้แน่นอนแล้วก็สู้ทุกเขต
ค่ะ
และไม่ต้องพูดถึงภาคใต้ ภาคใต้นี่ประกาศจะต้องได้สสกลับมาเนี่ยให้มากกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยเข้มข้นมาก
ค่ะ
และประชาธิปัตย์เอาไปขายก็นโยบายต่างๆที่ขับเคลื่อนเป็นทีมในรัฐบาลชุดปัจจุบัน
ค่ะ
เช่นเดียวกับภูมิใจไทย ภูมิใจไทยนี่ก็พรรคร่วม จะไปเปิดตัวที่ภูเก็ตวันที่3 ธันวาคม
ค่ะ
แล้วเขาขายอะไรพูดแล้วทำนี่
อา
ภูเก็ตต้องผลัดใหม่ว่าที่ผู้สมัครสสภูเก็ตนะเขต1เขต2เขต3เปิดครบนะ แล้วในภูเก็ตอันดามันเนี่ยได้ลงคลิปนี้ นี่คือสู้ด้วยนโยบาย
ค่ะ
อันนี้คือนโยบายภูมิใจไทย
อะฮะ
คือเป็นพรรคที่เปิดนโยบายก่อนใครเพื่อนเนี่ย
ใช่
ด้วยรักษามะเร็งฟอกไตฟรีทุกอำเภอลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ หลังคาโซลาร์เซลล์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายังมีเลย
โอ้ เยอะมากนะ
อันนี้คือพรรคภูมิใจไทยฮะแล้วจะเห็นได้ว่าแข่งขันเข้มข้นแน่นอน
ค่ะ
นะ นายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย วันนี้เป็นประธานลงนามคำรับรองการปฏิบัติงานปี 66 นะของผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขก็พูดถึงหมอตีด้วย
ที่ติดโควิด
พอติดโควิดนะ
ค่ะ
ก็ท่านฉีดวัคซีนนะ4 เข็มเนี่ยท่านก็น่าจะเรียบหายดีค่อยๆฟื้นตัว
อา จ้ะ
นะแล้วก็นอกจากนี้ก็รณรงค์เลยถือโอกาสนี้รณรงค์เลยนะพี่น้องประชาชนให้มาฉีดวัคซีนให้ครบ4 เข็ม นะเพราะว่าโควิดมันยังอยู่นะแต่ถ้าเราฉีดวัคซีนเนี่ยโอกาสป่วยหนักนะจะน้อยลงโอกาสเสียชีวิตจะน้อยลงมากนะ
ค่ะ
ก็ใช้โอกาสที่ท่านรัฐมนตรีช่วยป่วยโควิดเนี่ย มารณรงค์ให้คนออกมาฉีดวัคซีนด้วย
ฉีดเข็ม4 ค่ะ
นี่ อันนี้รัฐมนตรีสาธารณสุข
ค่ะ
นะ